ไปโคเนซี่คนเดียวโคเนซี่ต้องปิดต้องปิดฟิเลียโคเนซี่ป๊อปไฟลงไปป๊อปไฟลงไปแล้วแปะ
เฮ้ย
option อีกลูกหนึ่งไฟมันลุกไฟมันลามไฟอันตรายถอยออกมาบูดาเปสต์มาเว้ยเฮ้ยรู้จักกระเปล่าแล้วโคเนซี่
เฮ้ย
hip fire น็อกเนโคครับแล้วมาคู่สองที่โคเนซี่ฮะ triple kill ครับเอาไป double kill เลยที่เก็บไปหนึ่งแล้วดองเชรอจังหวะอยู่
เอ้ย
ดองเชจะมาแจมดองเชระเบิดไปโอ้โหเหลือโคเนซี่คนเดียวโคเนซี่เนียนอยู่หลังรถนะตรงนี้
<laughs> อืมเทียนบาร์ครับเหลือเยอะที่สุดท่านผู้ชมครับ โคเน็กซี่จะสร้างปาฏิหาริย์ให้เราได้หรือเปล่าฮะตอนนี้พวกเขาคือความหวัง
คือต้องบอกว่าสามสองสองหนึ่งนะ
ใช่ เหลือน้อยที่สุดแต่ตอนนี้ฮะมาลุ้นกันดีกว่าครับคือโคเน็กซี่ต้องงัดทุกอย่างออกมาฮะ
อันนี้ผมบอกก่อนนะถ้าคอนซี่ได้แชมป์จริงๆนะผมอยากเห็น winning moment จัดจัด
นั่นน่ะดิ
winning moment ที่แบบกล้องเข้าไปดูแล้วกระโดดอ่ะโอ้โหผมไม่รู้จะพูดยังไงฮะ
ก็ต้องรอดูฮะท่านผู้ชมครับแต่ว่าตอนนี้ยากครับถือว่ายากพอสมควรนะ
คือ คือ มันมีเทียนบาร์ที่เป็น high ground นี่แหละที่ลำบาก
เนี่ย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 ตอนนี้ทีนบาร์จะเป็นแชมป์เอานะฮะท่านผู้ชม
ใช่ครับแล้วดูครับจังหวะนี้เขาไฟครับเขาเขาอยู่แล้วก็เป็นทีวันจริงๆนะพี่อาร์ตที่เขาเหลือสองคนแล้วเขามาเล่นห้องน้ำเล็กอ่ะแล้วเขาก็เกาะอยู่ได้ครับแล้วเราไปแยกสี่คนแล้วทำให้เราเสียเปรียบแต่คอนซี่ครับพยายามพยายามอยู่ครับชิดซ้ายมาคอนซี่
ครับ โอ้โห กดดันนะ เต้าบีนนะครับ ซ้ายมือไปทีวันเนี่ยแล้วทีวันก็รอยิงอยู่แล้วด้วยเอา
อ่ะ
จะจะเอาอะไรไปรอดฮะตรงนี้โคเนซี่
แต่คนแต่คอนซี่เขาชิดซ้ายอยู่พี่อาร์ตเขารอจังหวะอยู่เหมือนกันครับเราต้องรู้ให้เขาตีกันมีมีช็อตเดียวแล้วฮะ
มา ครับ
เดี๋ยวผมขอจำนวนก่อนนะเอาเทียนบาร์ตี
มา
ดี เอ็กซ์ จี ฮะแล้วทีวันไปแจมคอนซี่ปิดไฟ
ครับ เนี่ยมันต้องเป็นอย่างนั้นจริงๆ
ใช่นี่ ดี เอ็กซ์ จี นี่ ดี เอ็กซ์ จีอยู่ใกล้เทียนบาร์ที่สุดท่านผู้ชม
เออ มันต้องเป็นอย่างนั้นครับมันต้องเป็นทีวันซัดกับเทียนบาร์เทียนบาร์หันไปเจอ
นี่นี่
ดี เอ็กซ์ จี แล้วเหลือหนึ่งต่อหนึ่งอะไรเงี้ย
ผมว่าเดี๋ยวต้องมีแจมอ่ะคือต้องให้สามตี้เนี้ยยิงกันสักตี้หนึ่งแล้วแจมอ้าวแล้วเทียนบาร์เห็นเห็นทีวันแล้วกดใส่ทีวันอย่างนี้
อืม
ดี เอ็กซ์ จี แจมไหม ดี เอ็กซ์ จี มาแจมหน่อยลูกเอ้ย
อ่ามามามาจุด
นี่คือจุดศูนย์กลางของวง
อ่า มา
ใครก็ได้ยิงกันก่อนช่วยคอนเนซี่ผมนิดนึง แล้วเหมือนเทียนบาหมิงจะเห็น ดี เอ็กซ์ จี ครับแล้วลองเคเอาแล้วครับเหมือนสามทีมนี้ก็เห็นตำแหน่งกันครบครับแต่คอนเนซี่เรายังเนียนๆอยู่นะ
ครับ
ระเบิดโถมเข้าใส่แล้วหมิงซักวงฟ้าเดินดี
เฮ้ยเฮ้ย
เอ็กซ์ จี ยิงฟรีแล้วหมิงโดนน็อกไปไม่น็อกมันกดนอนทัน
เรียบ เอาแล้วครับผมหมิงครับนอนทานมาแบบนี้
อุ๊ยแต่คอนเนซี่ขยับเข้ามาเหมือนกันพี่อาร์ตคอนเนซี่จะยิงฟรีใส่ทีวัน
ใช่ฮะ ผมว่าเขาน่าจะไม่ยิงนะแล้วดูโอ้
เอาก็ไฟก็โทษคอนเนซี่
เฮ้ย
headshot ดองเชน็อกไปทีวันเหลือคนเดียวถ้าเราเคลียร์ตัวนี้ได้คอนเนซี่พลิกหลบกลับมาคอนเนซี่ควัก เอ ดับเบิลยู เอ็ม ออกมา เอ ดับเบิลยู สะบัดไปแล้วเอาไฟแจก
เฮ้ย
option ไปเฟิร์กัสไปน้องเลยหน้าด้านบนท่านผู้ชมคอนเนซี่มีโอกาสชิงชิดขวาออกมาลองเคยิงใส่ไปแล้วเรียบร้อยคอนเนซี่ได้แต้มไปแล้วหมิงระเบิดเก็บเอาไฟจะเก็บไปเราเหลือคอนเนซี่ดวลกับลองเคของ ดี เอ็กซ์ จี กับเฟอร์กัสครับท่านผู้ชม
หนึ่งต่อสองแล้วท่านผู้ถามจริงๆเถอะท่านผู้ชม
แล้วผมบอกเลยคอนเนซี่ในของแสลงเวียดนามของแสลงเวียดนามลองเคกับแฟดคอนเนซี่ชิดหน้าคอนเนซี่แบริวคูณสองไฟติดป๊อป
วู้
smoke ไปคอนเนซี่ฉีกซ้ายออกมาของแสลงเวียดนาม
โอ้โห
เอ เค เคยเก็บสี่มาแล้วดูมาคอนเนซี่ชิดขวา และเห็นมากดมาไม่เขาหลบทัน
โอ้โห
วงฟ้าเดินหลังคอนเนซี่ป๊อป smoke อีกลูกหนึ่ง
มันจะเป็น moment แบบไหนแล้วตอนหนึ่งต่อสองนี่ตอนนี้ โคแนซี่จะใจเต้นขนาดไหนครับเราดูครับ ดี เอ็กซ์ จี ก็อยู่ที่สูงกว่าด้วยนะครับ
แล้วคอนเนซี่แฟดขึ้นสูงแฟดขึ้นสูงพลิกขวามาคอนเนซี่กดมาครึ่งหลอดเข้า
เฮ้ย
smoke มาคอนเนซี่ฉีกซ้ายออกมา reload นิดหนึ่งแบริวคูณสองของคอนเนซี่ชิดมาหน้าต่อหน้าแล้วคุณมาแล้ว headshot ออกมากันแล้วคอนโทรมาคอนเนซี่ครับท่านผู้ชม
โอ้ Buriram United Esports ครับ
พระเจ้าช่วย
นี่ไงล่ะโอ้โหน้ำตามันจะไหลแล้ว โอ้โหโคนักซี่ฮะเหลือคนเดียวฮะ โอ้โหพาทีมเข้าสู่ Weekly Final จนได้แล้วมีทีมไทยทั้งหมดสามทีมครับ
โอ้โหผมจะร้องไห้ฮะ โอ้นี่คือภาพที่ผมอยากเห็นที่สุดคือ winning moment ของโคเนซี่ครับ
โอ้โห ดี เอ็กซ์ จี ฮะนี่ครับความแตกต่างกัน
ขอบคุณครับฮะผมพูดจริงๆครับขอบคุณครับฮะ
โอ้โห perfect ครับเป็นสัปดาห์ที่ perfect ที่สุดนะฮะท่านผู้ชมครับคนไทยเราจะรับชม Weekly Final อย่างมีความสุขที่สุดเลยฮะ
ร้องไห้เลยนะนะ
ต้องมีน้ำตาไหลกันบ้างแหละ
โคเนซี่ต้องมีน้ำตาแล้วนะ
โอ้โคนัซี่
โอ้ร้องไห้ครับ โอ้
สักทีฮะ
สักทีครับสามเกมวันนี้ติดติดครับ
แชมป์
โอ้ อยู่ไม่ได้แล้วฮะบอกก่อนเลย
ของจริงฮะ ธงบุรีรัมย์มาแล้วฮะ